ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครมาไม่มีใครมา
โอเค
ไปลุย เดี๋ยวไม่เข้าไปแม่งอยู่กันเป็นสิบเลยนะ <laughs> ถ้าอยู่กันเป็นสิบนี่ยอมตายนะครับ
ไม่หรอกมั้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอลง
ยังไงอยู่ข้างบนยังไงโอ้เพียบเลยเยี่ย
ไหนไหนไหน กี่คนกี่คน กี่คนวะนนท์เห็นปะ
มีแบนดิตมีปืนด้วย
กี่คนวะ ผมไม่เห็นว่ะอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เดิมอ่ะที่เจอเยี่ยนั่นอ่ะ
ตรงไหนวะ ชั้นสี่เหรอ ชั้นสี่เหรอหรือว่า
ไม่ใช่ชั้นสี่ชั้นชั้นชั้นรองจากชั้นบนสุดอ่ะ
โอ้เยดโดกี่คนวะ เป็นแคนเลยมั้งเนี่ย เอาไงดีครับ
ดูครับ
เอาเมื่อกี้จะโบกอยู่แล้วครับ <laughs> ไปกลับมาใหม่ครับ <laughs> กี่คนนะจ๊ะนับนับได้ปะ
เยอะจัดอ่ะ ตอนนี้เห็นล่าสุดก็ไม่ไอ้บัณฑิตนั่นอาจจะเป็นแบบอีกคนที่ยิงมาคารอฟก็ได้
โอ้ยเช่โหแม่งแม่งเป็นแก๊งไงมั้งเนี่ย
ตายก็ตายวะไม่ไหวแล้ววะ
เอาใช่ไหม
อยู่พร้อมไหมล่ะ
พร้อมดีครับผมตายผมพร้อมตายอยู่แล้วครับผม แค่เกมฮะอย่าไปคิดอะไรมาก จัดไหมล่ะ
ปาฝับฟูแล้ว
เฮ้ยปะนึงปะนึงนึงนนนนนนมีคนมีคนวิ่งออกมาที่เดิมเร็วเร็วทางขวาทางขวา
โอ้ยต้องเปลี่ยนปืนอีกแล้ว
มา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 นี่นี่นี่นู่นนู่นนู่นทางขวาทางขวานู่นนู่นนู่นเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ
ลบอยู่
ปืนปืนอะไรไม่รู้ ดี เอ็ม อาร์ ไม่รู้ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ นั่นนั่นน่ะเห็นปะเนี่ย
อ๋อปืนแบบยูอ่ะบัณฑิตใส่แว่น
เออจัดดิ
อยู่ดูตรงซ้ายไว้ดิ
เออดูอยู่ ผมดูอยู่แม่งห่วง ใครมา
อ๋อมันโอ้ยมันมันมันเกียร์ศพมันเกียร์ศพ
ศพไหนวะ
ศพได้ไง
เอาดิ เนี่ยเป้านิ่งไงเนี่ย เป้านิ่ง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  โอ้ โอ้ดีอย่างอู้ถอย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  ถอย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 เร็วเร็วเร็ว
ต่อยต่อยต่อย
วิ่งวิ่งวิ่งซอมบี้ยัดเข้มันก็วิ่งดิครับ ไปแล้ว ไอ้เหี้ยวันนี้วันนี้วันนี้เราเก็บสามว่ะ นนสอง นนสองใช่ไหมวะหรือว่ายังไอ้ติดต้นไม้เย็ดโถ
ยังยังอีกตัวหนึ่งไม่ตาย รู้บุกเข้าป่าแล้วโป้งโป้งโป้งหัวแตกเข้าหัวเลย
<laughs> ชื่ออะไรมิสเตอร์นะคุณคุณ
เดอะโปร
เออมิสเตอร์โปรโปรเลยมึง แต่กลับไปเหมือนเดิมวะ อ้อมขวา
กลับดิ
อ้อมขวาอ้อมขวาป่ะเอ้ยอ้อมซ้ายป่ะอ้อมซ้ายป่ะ อ้อมซ้ายของโรงงานป่ะ
เอาดิไปซ้ายเลย
ไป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 ซ้ายเลย
เปลี่ยนปืนกันเผื่อบวก
เออ เอ็ม จี สามหก สี่นี่แม่งคนใช้เยอะจังเลย ตอบง่ายชัวร์ ร้อนเฮี้ยๆเปิดพัดลมตัวเดียว
เข้าป่าแล้วเฮ้ย
ไหนอะ
เข้าป่าได้แล้ว
อ๋อเหรอ ไม่แล้วไอ้ตรงนั้นอยู่ไหนวะ กะไม่ถูก
ตรงขวา
อืมหวานอะ เฮ้ยเนี่ยทางขวาทางขวานี่เจอแล้วเจอแล้ว มอบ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  เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นเห็นโรงงานปะ
เห็นแต่ว่าอย่าเดินไปทางซ้ายไม่ไม่ไม่ดูหน่อยอ่ะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนนท์นนท์เจอบังเกอร์ว่ะไปป่ะไปบังเกอร์ป่ะ ข้างในมีบังเกอร์อยู่อะ
อย่าเลย ไม่เสี่ยงเลยอ่ะมันมองจากมุมสูงมาเห็นเรา แต่เดี๋ยวก็อย่าลืมมันมีคนหนึ่ง
ไม่
sniper วิ่งไปบนภูเขานี่ถอยก่อน ลืมไปแล้ว bandit ตายแค่ตัวเดียวนะ
เออว่ะใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมซ้ายไปดูนี่ก่อน
ดูแล้ววะ
ดูบนภูเขาไว้
อืมผมดูตรงนี้ดูภูเขาได้แต่ดูไม่ดูไม่ทั่วถึง
ใช่ทางขวาจะเห็นนะ
ผมเป็นทางขวา ร้อนชิบหาย มาคุยกันวะ บนภูเขาเจอปะ
หาอยู่หาอยู่ ดูสั่นเลยด้วย
ไม่เจอ เฮ้ยมูแทนออลลี่แม่งเอาเอาออกเอาออกไปแล้ววะ เฮ้ยมันมึงหิวน้ำเฮีย ได้เสียงกินปะ
ได้ยิน
โอ้โหดังจังเลย เสียแม่งรู้ตัว เงียบกิ๊บเลยว่ะ
เงียบมาก
เออเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย sniper นั่นหายไปเลยอะ
ถูก คนคนเดิมมะหรือคนเดิมหรือว่าคนละคน
คนเดิมที่โดนยิงไงให้เพื่อนเพิ่มเลือดหรอมั้ง
อาจจะ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะโผล่หัวออกไปดูเอ้ยนนนนนนน
นะ
เมื่อกี้เห็นคนขึ้นมาชั้นสี่อ่ะ
ชั้นสี่อ่ะชั้นแรกชั้นสูงสุดเลยเหรอเห็นแล้ว
เออ เออเออเออเห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้ว
จัดได้ปะ
ถ้าไปยิงไม่โดนวะ เฮ้ย
เยสมีคนถามเว้ย
เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ่ะกลางเป้าเลยอ่ะเออติดอะไรวะ
ใช่เหรอ ติดอะไรเปล่า
เออเมื่อกี้ยิงได้แล้วน่ะ
มันหมอบแล้วเด้ Who the fuck in it at Polana เว้ยมีคนบอก Sneaky bastard นะ
แต่เมื่อกี้เห็นปืนเหมือนกันเลยนะสองคน เนี่ยเจอเจอเจอ ต่อหัว
ตายปะ
ล่วง
มิสเตอร์วูทาเคนเฮ้ย
ตาย อุ้ยอุ้ยโดนเหมือนกัน
ตรงไหนวะ
ไม่รู้
เห็นปะ
ไม่เห็นโหกำลังยิงสองตัวเลย
ชิบหายเอ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว
ดูดูไว้ดูศพดูศพผมไว้เดี๋ยวมันก็มาเคลียร์
มันเห็นว่ามันเห็นมันดูนึง
นั่นแหละแม่งเยอะ เราไม่รู้หรอก
เยอะมากอ่ะเยอะมากอ่ะ เอวีดีคาโม่เว้ย เฮ้ยไม่ เอ็ม ยี่สิบสี่
แม่งปรับพี่เจ้า
สลบคนหนึ่งสลบคนหนึ่งสลบคนหนึ่ง
แม่งปรับ
สลบคนหนึ่งสลบคนหนึ่ง
อ่าเอาเอาปืนเอาปืนผมไปเลยก็ได้
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
คือจะแบบแม่งไวมากอ่ะ
มันอยู่มันอยู่กันเยอะอะเยอะมากอะ
เยอะแม่งไปดูตรงโน้นไปดูตรงนี้โอ้พูด พูดยาก
User left your channel.
เออ
เจอไหมเป็นไงบ้าง
ยิงมีเมื่อกี้มีคนนึงมาอยู่ข้างๆเลยอะ แม่งมองไม่เห็นผมเว้ย ผมยิผมเก็บไปละ มันใช้ลีนฟิล
เจ็บ แม่งก็ตอนแรกผมงงว่าเฮ้ยยิงอะไรวะทำไมไม่โดนวะคือแบบ แม่งอยู่คือมันสองร้อยเมตรผมยิงคือแบบพวกไม่โดนเหมือนยิงทะลุตัวมันอะ
เออเออเออ มันอยู่กับสองคนอะผมยิงไปคนนึงอะแต่มันไม่ตายอะมันแค่สลบ
เนี่ย อ๋อ
ยิงเข้าหัว เอ็ม จี สองหกก็โอเคนะ ตอนนี้ผมขอถอนถอนตัวนะแม่งมาสองคน รู้สึกว่าพวกรู้สึกว่าพวกมันจะเยอะเลยอะนนท์
เยอะมาก
เยอะมากเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างๆเลยอะ ดีแม่งไม่เห็นผมผมได้ยินเสียงเดินมันอยู่ ตอนนี้ผมถอนตัวแล้ว แล้วศพนนท์อยู่ใกล้ผมปะ
อยู่ทางซ้ายอยู่อ่ะ
ใกล้อยู่นะ
ซ้ายซ้ายเนินเนินแถวๆที่มันเป็นบังเกอร์อิฐเป็นหินน่ะหินบังเกอร์อะ
อ๋อตรงนั้นนะมันเห็นได้เด้อ
เห็นดิยืนอยู่หลังต้นไม้ถ้ามันมองจาก
ปืนมันโกงเลยปรับมันปรับ feeling ได้ปืนมันอะ
เออ
เอ็ม ยี่สิบ
ถ้ามองถ้ามองจากตึกมันอะมองไม่เห็นหรอกแต่อันนี้มันมองจากบนตึกไอ้บนภูเขา
เออ ตอนนี้ผมถอยมาแล้ว ให้ไปรับเปล่า
มันต้องอ่ะ
จะทำไง
เฮ้ยพักก่อนร้อน
โอเคตัวตอนทิ้งทิ้งไว้ก่อนนะ
เออทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค ปิดละ